สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ กับการแข่งขันในนัดล่าสุดของวิภาวีสีทองที่มีแข่งขันตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ คลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์น่ารักมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้ว ทีมของวิภาวียังคงโชว์ฟอร์มกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับ อย่างวิภาวีเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมบุกหรือว่าเกมรับดีงามจริงๆทำได้ทุกสกิลเลย แล้วทีมก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ 3-1 เซตก็มีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้นครับ เมื่อวิภาวีเสิร์ฟออกในแต้มสำคัญ แต้มที่ทีมขึ้นแมตช์พอยต์ครับ เมื่อเดินเข้ามาหาเพื่อนๆก็น่ารักครับ ดาอินมีการตีแขนแล้วก็ทำหน้าแบบเสียดายเสียดายด้วย ที่วิภาวีเสิร์ฟออกในแต้มสำคัญ งานนี้วิภาวีก็ยกมือไหว้ขอโทษเพื่อนรักคู่ซี้ในทีมทันทีครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวผ่อนคลายผ่อนคลายน่ารักครับของสาวไทยของเรากับดาอินมือเซตทีมชาติเกาหลีใต้ ได้มีโอกาสมาร่วมทีมกัน แล้วก็สนิทสนมกันมากๆเลย เป็นเพื่อนซี้กันนะครับทำให้เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่เสมอเลย เอาเป็นว่ามารอเชียร์สาวไทยของเราทุกคนกันต่อครับสำหรับลีกเกาหลีใต้สู้ๆนะครับ